แบบต่อซะสูงเลยเว้ย บ้านเรากันโอ้โหบ้านเรากันเตียงได้โคตรดีเลย เรียบร้อยแตกหนึ่งนะผู้ชม โอเคนะครับก็ธรรมะสวัสดีนะครับนี่เรามาอยู่กับผมกันอีกเช่นเคยนะครับก็ในวันนี้นะครับผมจะมาทำอะไรในวันนี้ผมจะมาเล่น Minecraft Bedwar กันนั่นเองนะครับก็ ห่างหายจาก Minecraft กันไปเนิ่นนานมากนะครับก็ช่วงนี้ลงแต่ Free Fire เนาะก็ต้องขออภัยด้วยนะครับเนาะ ก็คือผมหมดไฟกับ Minecraft จริงๆนะครับเนาะก็ที่เห็นไม่ลง Minecraft เลยก็นั่นแหละอย่างที่เห็นนะครับแต่ก็จะพยายามลงนะครับผมก็เริ่มกลับมาเล่นแล้วนะเพราะว่าตอนนี้ก็ เบื่อ Free Fire เหมือนกันนะครับเนาะ ก็โอเคเนาะก็ไม่ได้ อัด Minecraft โคตรนานนะครับประมาณ4เดือนได้เลยนะครับก็เนาะ ก็ ส่วน Minecraft เอาชีวิตรอดนะครับผม ก็ยังจะลงอยู่นะครับแต่ตอนนี้กำลังอยู่ในช่วงเตรียมของอยู่ก็ทุกคนช่วงอาจจะสงสัยนะครับทำไมมึงเตรียมของนานจังวะ นะครับก็ต้องขออภัยด้วยนะก็ต้องเข้าใจว่าหมดไฟนะครับก็ มีเข้าบ้างไม่เข้าบ้างแต่ส่วนใหญ่แทบไม่เข้าเลยนะครับเนาะก็โอเคมาเราไม่พูดมากกันดีกว่านะครับก็ โอเคมาเดี๋ยวเราไปดูกันในเกมกันเลยดีกว่านะครับผมไม่ได้เล่น PVP โคตรนานไม่รู้จะรอดหรือเปล่านะไปโอเคไปดูกันเลยดีกว่าไป โอเคมาตอนนี้เราเข้ามาอยู่กันในเกมแล้วนะครับเมื่อกี้พูดดีครับนะครับ ก็ห้องนี้มันเข้ามาไม่ครบเนาะเข้ามาแค่3ตีเองนะครับเนาะก็อาจจะจบเร็วนิดนึงนะปะนี้ผมไม่ได้เล่นนานมากไม่รู้จะเล่นรอดหรือเปล่านะครับเนาะมา ผมไม่เคยอัดอะไรนะไม่เคยอัด Bedwar แบบพูดเลยนะครับมีแต่ทำแบบลงแบบไฮไลท์ให้ลงไฮไลท์อะไรเงี้ยนะครับ โอเคมาเดี๋ยวผมอันนี้ก็อย่างที่แล้วก็มาอันนี้ผมไม่ได้ลง macro แล้วไม่ได้เล่น macro นะครับเล่นมือสดเลยเนาะก็อย่างที่ผมบอกฝีมือ PVP น่าจะตกนะครับ <laughs> โอเคมาผมไม่รู้จะพูดอะไรจริงๆนะเนี่ยโอ้โหไม่ได้พูดนานมาก ลงแต่ ไฮไลท์ Free Fire นะครับช่วงนี้ก็ติด Free Fire แบบสุดๆเลยนะ แต่ก็เริ่มเบื่อๆมากแล้วเนาะอุ้ย ชมสีเขียวมา อุ้ยอันนี้เราต่อมาเร็วเกิน อันนี้อ่ะ โอ้เพื่อนกูแตก นี่ฝั่งไหนเดี๋ยว อุ้ย อุ้ยอุ้ยสีน้ำเงิน โอ้โหเขาวางไม้เลย เขาวางไม้นะผู้ชมไม่เอาดีกว่า เฮ้ยเพื่อนเราไปปลูกสีเขียวแล้วอะ เฮียเพื่อนโคตรตึงเรียบร้อยเฮีย <laughs> มีคำหยาบเยอะนิดนึงอุ้ยมาละมา เอ้ยหน้าจอหน้าจอ นี่นะครับ ก็แล้วก็อีกเหตุผลหนึ่งนะครับลืมบอกที่ผมไม่ได้เขาเรียกว่าอะไรนะไม่ได้ อัด Minecraft ด้วยนะก็คือแม่งแหลกนะครับคือแม่งแหลกมาก นะครับเครื่องเก่าเนาะตอนนี้ก็เลยได้เครื่องใหม่ก็เลยได้มีโอกาสมาอัดแล้วนะโอเคมาผมได้ emerald มา2อันก็เดี๋ยวกลับมา อันนี้ดีกว่า โอ้ผมไม่ได้เล่น Bedwar นานมากก็อาจจะลืมๆบางอย่างนะครับต้องขออภัยด้วยเด้อ แล้วก็ PVP อาจจะไม่เก่งนะครับปกติก็ไม่เก่งแล้วนะครับตอนนี้ก็เลยกากกว่าเดิมอีก เดี๋ยวผม มาป้องกันเตียงนิดนึงดีกว่า วางผิดอีกเจริญพรเถอะ โอ้ยวางผิดอีกแล้วโอ้ยผมเลยยังเหนื่อยจริงๆเลยเนี่ยกับตัวเองเนี่ย แล้วเพื่อนก็ไม่เอาแบบไม่กันบ้านให้มันดีๆเลยเนาะผมก็เลยยังงงจริงๆเฮ้ย เฮ้ยเอาเฮ้ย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 ว่าไงเนี่ยมึงปล่อยมาไงเนี่ย <laughs> ใครปล่อยมาครับเนี่ยโอ้โหอาจจะคำหยาบเยอะนิดนึงนะขออภัยด้วยเด้อ นะครับ เฮ้ยสีเขียวมาอีกแล้ว มาบ่อยไปเปล่า เอาแล้วดาบกดดาบไม่ติด นี่ไงตก เดี๋ยวจะมาบุกอย่างเดียวเลยนะครับ ปึ๊บปึ๊บอุ้ย ผมกลัวต่อบล็อกตกมากเลยนะไม่ได้ต่อนานนะ <laughs> โอเค ตึ๊บ โอ้โหก้อนเดียวสีน้ำเงินมาเก็บแล้วนะ โอ้โหสีน้ำเงินเขากันหนาละผมก็จะไปบุกซะหน่อย เอาเพชรเอ้ย โอ้โหเกือบละ เกือบตายเพราะกระโดดตกตายนี่แหละ โอ้โห ปึ๊บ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 โอเคนะผู้ชมมา สีเหลืองมันไม่มีคนเลยนะเพราะว่า เซิร์ฟที่ผมเล่นคนมันเข้าไม่ครบเนาะ ก็สำหรับใครที่อยากสำหรับใครที่อยากเล่นเซิร์ฟนี้ก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เซิร์ฟไว้ให้ใต้คลิปแล้วกันนะครับ โอเค เกมหนึ่งก็นานเหมือนกันนะเนี่ย ผมได้เพชรมา10ก้อนเลยเหรอโอ้ยเยอะเหมือนกันนะ ผมอัพอะไรดี อัพเกาะแล้วกัน อัพเกาะแล้วก็ อัพอันนี้ไป อัพให้มันแบบ เช็คฐานนี้นะครับถ้าผมจะไม่ผิดเนาะ เดี๋ยวผมเก็บเพชรไว้ในกล่องนี้ดีกว่ากล่องรวม โอ้นี่ผมจะได้ บูกับเขาไหมเนี่ยเอ้ย สีเขียวเขาบุกเราบุกอย่างเดียวเลย นี่เรียบร้อยเตียงแตก โอ้โหไม่ได้ละเพื่อนผมมันไม่อะไรไม่รู้อ่ะผมเล่นไม่เป็นกันเลย นี่ขนาดผมเพิ่งกลับมาเล่นนะเฮ้ย ผมต้องงัด emerald 2ก้อนแล้วแหละมา โอเค คนแรกเลยนะครับ แล้วสีเขียวก็บุกแต่เราด้วยเนาะ โอเคเดี๋ยวผมแลกยามาดูจะรอดหรือเปล่ามาผมจะบุกคนเดียวแม่งเลยละกัน <laughs> โอ้เพื่อนเราเอาไปอัพดาบเพชร โอ้โห อัพให้ตัวเองนะ emerald เนี่ย เพื่อน โคตรดีเลยเพื่อนเรา ผมแลก ขออีก20โอเค มาจะรอดหรือเปล่าวะเนี่ย ผมกลัวผมไม่รอดว่ะ มาไม่ลองไม่รู้ละ ชึบ ชึบ เดี๋ยวจัดของกันนะผมจัด อุ้ยสีน้ำเงินมานะผู้ชม คงต้องบู๊กับสีน้ำเงินเลยตอนนี้ มันสีน้ำเงินไม่ PVP เป็นเท่าไหร่ อุ้ยสีเขียวมา เอ้ยเอ้ยเอ้ย สีเขียวมาอีกแล้ว โอ้โห ผมจะรอดไหมวะเนี่ย ผมลองเก็บ emerald มาก่อนดีกว่า โอเคนะครับตอนนี้ผมว่าสีเขียวน่าจะเล็งสีน้ำเงินมากกว่า โอ้เกมตึงๆเลยตึงๆพระนคร <laughs> โอเคผมยังแยกกระโดดเลยแลกกระโดด ผมได้อันเก็บนี้ก่อน เพื่อนเรากินยาแล้วผมได้ยินเสียง 4ก้อนมันไม่ต้องอัพแล้วมั้งผมเก็บไว้ก่อนแล้วกันผมไม่รู้จะอัพอะไรวะ แล้วเดี๋ยวถ้าผมมาเลือกเพชรทำไม เดี๋ยวผมขอ นี้มี12อุ้ยทองเยอะนะอัพเกาะเลยให้หนากว่าเดิมนะครับ มา พร้อม แก้แค้นละจะรอดหรือเปล่ามาดูกันดีกว่านะผู้ชมไป ไอ้แม็กต้องรอดไอ้แม็กต้องรอด โอ้สีเขียวฆ่ายับเลยสีเขียวคือเล่นเป็นนะท่านผู้ชม ผมบอกสีเขียวคือเล่นเป็นเดินดีๆเดินดีๆไอ้แม็ก อุ้ย เรียบร้อยสีผมว่าเพื่อนเราแตกว่ะ หรือเพื่อนเรียบร้อยครับเพื่อนเราแตก นิ่งๆท่านผู้ชมนิ่งๆ ได้จะได้แล้วจะสวยแตก เขียวแตกไปดิ มาผมยอมเสียสละมา ตาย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  โอ้ผมทำดีที่สุดแล้วครับได้แค่นี้แหละ โอ้ยแม่งเอ้ยมันมาเร็วเกิน โอ้โหรอบนี้มาแค่2ทีมเองนะผู้ชมโหโคตรน้อยเลยก็โอเคเนาะ โอเคไม่เป็นไรนะ เซิร์ฟนี้คนมันก็เป็นพันนะครับมันก็ on กันเป็นพันเลยนะแต่ผมก็ไม่เข้าใจทำไมระบบการสุ่มเขามันน่าจะผมก็ไม่รู้อะ เนาะไม่เป็นไร นะครับเพราะว่าเอาจริงผมเล่นเซิร์ฟนี้ผมไม่เคยเจอเต็มทุกรอบเลย ไม่เคยไม่ถึงแบบไม่เคยเจอแบบทีมเต็มทุกรอบไม่เคย สุดยอดนะเพื่อนเรา ไม่เป็นไรอย่างน้อยเขาก็ต่อให้เราได้นิดนึงแล้วนะครับ มา โอ้ยจะตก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 เฮ้ย อุ้ยตกใจนึกว่าเพื่อนจะตกโอ้โห เพื่อนนี้แม่งก็ห้าวเกิน เพื่อนผมแม่งห้าววัยรุ่นเลือดร้อนเพื่อนบอก สีแดงเขาแบบต่อซะสูงเลยเว้ย บ้านเรากันโอ้โหบ้านเรากันเตียงได้โคตรดีเลยนะผู้ชม เรียบร้อยแตกหนึ่งนะผู้ชม เอ้ยสวย เขากันเตียงหนามากนะผู้ชม ผมกะจะแบบไปบุกเลยไงเปิดมาบุกเลยแต่ดูเขากันนะครับไม้กับหินโอ้โห ครบเซต ครบเครื่องนี่เก็บมา2ก้อนโอเคไป ผมกลับฐานก่อนแล้วกัน นี่แหละที่เพื่อนเราเริ่มกันบ้านละเกมที่แล้วแม่งผมกันอยู่คนเดียวท่านผู้ชมเพื่อนแม่งไม่ทำไม่กันอะไรเลยนะฮะ ครับอันนี้มาเยอะดีกว่า เก็บเอมรอนไว้กับตัวเองก่อนนะครับถ้าให้เพื่อนก็คงใช้โมซัว โลอีตัวนะครับเนาะ เพื่อนเก็บ มารอบนี้น่าจะไม่สักแป๊บหนึ่งนะครับไม่นานหรอกเพราะว่า แต่ที่ผมดูสีแดงมันเหมือนจะเล่นเป็นมั้งไม่รู้ เฮ้ยเดี๋ยวผมไปเอา diamond ก่อนดีกว่า ผมกลัวต่อบล็อกตกมากเลยนะครับ กลัวเจอแบบฉากโง่ๆโอ้โหแล้วดูเขา จากวันนี้สู้กันแล้วนะครับใครตายเรียบร้อยสีเรียบ <laughs> อ้าว ตายหมดนะครับอ้าวแล้วเพื่อนเราตายได้ไงวะอย่าบอกตกหมดกันนะอันนี้ผมไม่ได้เห็นตะกี้นะไม่ได้สังเกตโอ้ ตะกี้ <laughs> สีแดงตีเพื่อนเราแล้วก็ตกไปเลยนะครับแต่ตะกี้เพื่อนเราตายอะไรไม่รู้ผมก็งงเหมือนกันผมไม่เห็นนะตะกี้ไม่เป็นไร จึบจึบ ใช่ไหมมันอัพได้ป่าวะผมจำไม่ได้ไม่น่าจะได้มั้งเออได้โอเคต้องอึดๆไว้ก่อนนะผู้ชม เน้นอึดเน้นอึด มาถ้าผมเกมนี้ผมฟาร์มของให้ทีมดีกว่าว่ะ เออเป็นสายฟาร์มบ้างว่ะ บูแล้วเดี๋ยวหาว่าตึงเกิน ใช่ไหมวะเนี่ยใช่ไหมเนี่ยเดี๋ยวผม ปิดอันนี้ให้เพื่อนก่อนนะครับ ปึ๊บโอเค โอ้สีแดงฮะ เฮ้ยเพื่อนฝั่งสีแดงเหมือนจะมีมาโคมั้งไม่ ก็คอมครับเพราะว่ากระโดดต่อบล็อกได้หรือเปล่าวะ ผมยังไม่เจอโปรนะตอนนี้ผมเล่นแบบไม่ได้อัดคลิปนี่คือเจอโปรบ่อยมากนะเซิร์ฟนี้ก็ต้องเข้าใจเนาะ ว่าเซิร์ฟมันก็ดังแหละแต่แค่มันไม่ได้แบบระบบกันโปรมันดีขนาดนั้นนะครับ โอเค ก็อย่างนี้แต่ถ้าใครอยากมาเล่นนะครับก็เดี๋ยวผมจะทิ้ง IP ไว้ข้างล่างนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมอัดตอนตี 1นะครับ <laughs> ตี 1:30นะครับ กูก็นอนดึกจริง โอเคผมได้มา8ก้อนละ ผมรอแบบก้อนเหล็กก่อนดีกว่าแล้วค่อยไปนี้ดีกว่าท่านผู้ชม นี่ไงอุ้ยได้ก้อนเหล็กแล้วสวย มา ผมอัพดาบเลยแล้วกันทั้ง8ก้อนเนี่ย น่าจะ นี่ไงอัพดาบตันพอดีนะครับ มา ซื้ออุปกรณ์เตรียมพร้อมเลยมา ปุ๊บไม่ใช่ดาบเหล็กเดี๋ยวหนึ่งท่านผู้ชมผมแลกหน้าจอผิดไปหนึ่ง ผมจะปลุกฐานฝั่งหนึ่งเขายังไงดีวะท่านผู้ชม ใช้ยาอย่างนั้นเหรอ งั้นผมรอเก็บให้ได้3ขวดเลยดีกว่าท่านผู้ชม มาดีอ่ะเลือดเหลือ5ซะด้วยโอ้ผมตีไม่โดน ไล่ตามดิผมมาเก็บเอมเมอรัลด์นะ เออ เอา เฮ้ย เฮ้ยอย่าตกไอ้แม็ก มึงมานี่ทำไมมึงมาทำไมมึงมาทำไมเฮ้ยอุ้ย ผมเกือบตกเขาไม่ตั้งไอ้ เขาตั้งบล็อกสกัดผมรอดได้ไงวะเนี่ย โอ้งงเลยโอ้ได้มา5ก้อนเลย โอเคท่านผู้ชมโอ้โหบอกเลย เอ็มรอนฟูฟูเลยพี่น้อง มา แลกยามาเลย โอเคผมเก็บไปเลย3ก้อนนี้เก็บไปเลยนะครับ ผมจะเก็บมีให้ ไม่พอว่ะท่านผู้ชม เอาไงดี เราเก็บให้ได้ลูกไฟสักลูกแล้วกันนะท่านผู้ชมเนาะ กินก่อนกินก่อน โอเคไป อย่าเดินตกตายเด้อตกตายโง่เลยนะ ปึ๊บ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  ชึบสีแดงเขาก็ต่อซะแน่นหนาอุ้ยไอ้นั่นเห็นผมบอกว่าน่ะ เชื่อผมไม่รู้ เฮ้ยอุ้ย เกือบท่านผู้ชม ไป เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเพื่อนเราตีอยู่ปะน่ะ แตก นี่แตกเตียงแตกท่านผู้ชมสวย มาชนะชนะบอกเลยชนะแน่นอนเรื่อง PVP มาดิมาดิ สวยตก อ้าว ฆ่าเพื่อนตัวเองวะน่ะสวยเหลือตัวเดียวสีแดงอ่ะ อีกตัวอยู่ไหนท่านผู้ชม หรือมันไปฐานเราไปวะเนี่ย เพราะว่าท่านผู้ชมแผนสำเร็จว่ะต้องชนะละเกมเนี้ย สีแดงอยู่ไหนวะ มันขึ้นไปเอ้าเดี๋ยวเอ้าหน้าจอบั๊ก เอ้าสีแดงหายอีกตัว หรือว่าต้องไปแลกเข็มทีแล้วมั้งเนี่ย เฮ้ย ข้างบนนี้ไม่มีว่ะ เอ้าหายเฉยเลยท่านผู้ชม ไม่นะต้องมาเล่นซ่อนแอบอีกอย่างนั้นเหรอ นายอย่ายึดเกมสิ ผมว่าอยู่หรือว่าอยู่หลังฐานผมว่าอยู่ฐานนะมั้งไม่ก็ไปฐานอื่นผมว่าไม่หรอกมั้งผมว่าไม่นะ อาจจะอยู่หลังฐานก็ได้ผมลองไปเช็คดูแล้วกันนะท่านผู้ชม แต่เขาจะไปแอบทำไมนะท่านผู้ชมผมไม่เข้าใจ อะ อยู่ดีก็ตายเอง โอ้ ผมนี่งงเลย โอเคนะครับก็เอาเป็นว่า ชนะแบบงงๆครับเนาะโอเคก็เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอจบเพียงนี้ก่อนหรือกันนะก็เล่นมาพอสมควรแล้วเนาะก็โอเคเอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปผมด้วยนะครับแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของผมด้วยนะครับก็สำหรับใครที่อยากให้ผมมาเล่น Bedwar หรือโหมดอะไรอื่นอีกนะครับหรือเซิร์ฟอื่นก็สามารถบอกมากันได้นะครับนะก็โอเคเพราะว่าสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายสวัสดีครับ
All right, mister, what do you think you're doing?
Sunrise, sunrise, no crazy shit been on my mind. I know.